สวัสดีครับ ผมปริญญา กิตติการุญจิต เป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทบางจากรีเทลจำกัด เป็นผู้ดูแลแบรนด์ Inthanin ตลอด 17 ปีที่ผ่านมา แห่งการเติบโต แบรนด์ Inthanin ได้พัฒนาธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ภายใต้คอนเซปต์กาแฟอร่อย อบอุ่น และก็รักโลก ในด้านของสิ่งแวดล้อม ต้องเรียนว่าทาง Inthanin เองเราก็มีการ ตระหนักถึงปัญหาโลกร้อน Inthanin เองก็เลยเป็นผู้นำทางด้าน บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากพืชย่อยสลายได้ 100% ซึ่งเราเรียกว่า biodegradable cup หรือเรียกสั้นๆว่า bio cup ซึ่งการที่เราเริ่มนำ bio cup มาใช้ตั้งแต่ปี 2015 ทาง Inthanin เองสามารถที่จะช่วยภาวะโลกร้อนได้ โดยการสามารถลดภาวะเรือนกระจก หรือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 70% เราสามารถส่งมอบแก้ว Bio Cup เนี่ยให้กับผู้บริโภคได้มากกว่า 130 ล้านแก้ว ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราปลูกต้นไม้ที่ขนาดอายุ 10 ปี ถึงประมาณ 170,000 ต้น นอกเหนือจากนี้ เราเองก็ยังตระหนักถึง ปัญหาการลดปริมาณขยะ รวมถึงการนำขยะที่ใช้แล้วกลับมานำมาใช้ใหม่ ทาง Inthanin เองก็ได้ริเริ่มโครงการนำแก้วกลับมาเพื่อเป็นส่วนลดในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม รวมถึงเราก็มีการร่วมโครงการกับทางกรมป่าไม้ เราเรียกว่าโครงการแก้วเพาะกล้า โดยการที่เราจะสนับสนุนแก้ว Bio Cup ก็คือเราไปเรียกแก้ว Bio Cup เนี่ยคือมาจากทางลูกค้า พอลูกค้านำมาคืนที่ร้าน Inthanin เราเองก็นำแก้วเหล่านี้ไปบริจาคให้กับกรมป่าไม้ ในการที่จะให้กรมป่าไม้เนี่ยใช้แทนบรรจุภัณฑ์พลาสติก ในการที่จะปลูกต้นกล้า โดยโครงการนี้เราดำเนินการมาแล้วตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ปัจจุบันเราสามารถส่งมอบแก้วเพาะกล้าให้กับทางกรมป่าไม้มากกว่า 2 ล้านแก้ว ในส่วนของสังคม ทาง Inthanin เองก็มีแผนที่จะขยายสาขาให้ครบ 2,500 สาขาในอีก 5 ปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าเราก็จะมีการจ้างงานมากขึ้น เราจะมีการจ้างบาริสต้ามากกว่า 3,500 คน นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือสังคมของเรา Inthanin เองเราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆ ในการรักโลก รวมถึงจะร่วมสร้าง Net Zero Ecosystem อย่างยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณครับ